มามื้อแรกก็หนาตาแหน่จักหน่อย เปิดเทอมมื้อแรก ผู้มาใหม่มหนึ่งก็หลายแหน่ก็พากัน หัด เบิ่งระเบียบเบิ่ง ข้อปฏิบัติไปนำหมู่ มาใหม่ก็ต้องรู้จักปรับตัว ปรับตัวให้มันเข้ากับ กาลเทศะกาล กาลแปลว่าเวลา เทศะแปลว่าสถานที่ กาลสถานที่ ปรับตัวให้มันเข้า กับกาลกับสถานที่ สถานที่นี่เขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้ สถานที่นั่นเขาเฮ็ดจั่งซั้น เฮ็ดจั่งใดมันสิไปนำกันได้ คันไปแข็งอยู่ไปบ้านใดก็เจ้าของเป็นแต่ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้าน บ่ได้กินข้าวนำเขาได้ บ่รู้จักปรับตัว มาหม้องนี้ก็ ปรับตัวมาเป็นอันลูกบ้านนำ ไปบ้านเจ้าของก็จั่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน อยู่บ้านเราก็เป็นแนวหนึ่ง มาสู่ชุมชนเราก็เป็นแนวหนึ่ง เข้ามานักเรียน อยู่ในโรงเรียนเราก็เป็นแนวหนึ่ง เป็นชุมชนหนึ่ง เป็นสังคมหนึ่ง ปรับตัวให้มันเข้าในสังคมได้ ให้มันอยู่ในสังคมได้ คันบ่รู้จักปรับตัวก็โง่แหล้วเจ้าของ มีแต่สิแข็งแข็ง ข้าวก็บ่ได้กินนี่แหละ มันก็ต้องเบิ่งสิ่งใดที่ควรสิปรับตัวได้ ในสังคมที่มันดี ในสิ่งวัฒนธรรมที่มันดี ที่เขายอมรับว่าดี เราก็เฮ็ดไป แนวใดมันบ่ดีก็หนีออก หลีกออก ลดออก ปรับตัวออก ปรับเจ้าของออก ตัดออก สังคมบ่ดี หมู่พวกบ่ดีก็พยายามลดละออก บ่เป็นตาไปนำ ก็อย่าไป ซุมพาเลาะบ้าน คันห่างเหี่ยวไว้มันถูกดูกว่าหมู่จั่งซี้ อยู่นำหน้าโรงเรียนจั่งซี้ ก็บ่เป็นตาไปนำก็อย่าไปซ้อนท้ายเขาหลาย จั่งซั้นก็ เบิ่งเอา กิจกรรมนั่งสมาธิตั้งต้นใหม่ก่อนเข้าเรียนยามมื้อเช้า นั่งไปเฮ็ดหยัง นั่งเพื่อสิให้ฝึกสติ นั่งสมาธิเพื่อให้เกิดสติ กำหนดจิตใจให้อยู่กับแนวใดแนวหนึ่งยาวๆ เขาเจ้าว่าสมาธิสั้นสมาธิยาวอิหยังเสีย ที่จริงคนเว้าก็บ่รู้จัก เว้าไปซื่อๆ คนกำหนดว่าสมาธิสั้นสมาธิยาว เพราะว่าเขาบ่รู้จัก เขาเว้าซื่อๆ ที่จริงก็มีสติจดจ่อได้ระยะยาว สมาธิมันบ่แม่นว่าสิมาจดจ่อมันใช้ศัพท์บ่ถูก คนมาเว้าก็เว้าบ่ถูก ฝึกให้มีสติ คล้องโตอยู่กับโต ให้มีโตรู้ ให้รู้จักรู้ รู้กับสิ่งแนวนั้นแนวนี้ รู้กับการกระทำเจ้าของ รู้กับการเรียน การสอนในห้องเรียน รู้กับการอยู่ของเจ้าของเนี่ย รู้ รู้ด้วยสติ นี่ล่ะเอิ้นว่าสติ คันเราบ่นั่ง เราบ่เคยฝึก มันก็ยาก มีแต่มาบอกให้กันตั้งสติ ตั้งสติ มันก็ยาก มันตั้งยากแล้วจักสิตั้งแนวใด บ่เคยตั้งจักเทื่อ อันนี้เราก็เคยตั้งเราเคยฝึกอยู่ตลอด ตั้งสติก่อนสตาร์ทอิหยังเนี่ย มันบ่รู้จักจักสติมันคือขาจังรถบ่น้อยพอสิตั้งง่ายมันก็บ่แม่น อันนี้มันก็ เป็นเรื่องของการฝึกฝนนำ เพื่อให้เกิด ความเคยชินเกิดความคล่องตัว เฮากับเมื่อการฝึก ตั้งสติไว้มีสติไว้จดจ่ออยู่กับชั่วโมงเรียนได้ยาวๆ สี่สิบห้านาทีห้าสิบนาทีมีสติมีหยังจดจ่ออยู่ระยะสี่สิบห้านาทีนี่ถือว่า เก่งที่สุดแล้ว คนส่วนมากของบ่ค่อยมี สิบนาทีสิบห้านาทีแรกก็เบิด หันไปสนใจแนวใหม่แล้ว อันนี้เฮาก็ถือว่าเฮาได้มาตั้งสติก่อนฝึกตั้งสติ สติให้รู้สติให้คล่องตนได้ คนมีสติกับคนบ่มีสติก็เคยบอกหลายเทื่อแล้ว คนเมาเหล้าเมายาคนเมาม้าเมา กาวมันบ่มีสติก็คือเฮาเห็นนั่นล่ะ ไผบ่เคยเห็นเนี่ย ไปเบิ่งบาปในบ้านเขาเจ้ายามเขาเจ้าจัดงานบาปอยู่ในวัด เอาเหล้าเอายาไปกินกันไปเฮ็ดผิดศีลผิดธรรมผัดว่าบุญ จังซี่ก็ผิดอีก เฮาใหญ่ขึ้นเฮาก็อย่าเฮ็ด ปลูกฝังเจ้าของไว้แนวสิ่งนี้สิ่งละเมิดศีล คล้องตัวใส่ในศีลไว้ศีลห้าที่เฮาสมาทานกันทุกเช้า ผูกมัดเจ้าของไว้อยู่ในหัน คันล่วงศีลออกไปนี่แปลว่า ล่วงหัวล่วงกั้นคันเป็นงัวเป็นควายก็เป็นบูกินข้าวเขา บ่ไปนำทางโลดศีลเป็นรั้วกั้นเป็นขอบเป็นเขตเป็นทางไว้ เฮาท่องสมาทานซุมื้อก็เอาสติใส่กับหันนำก็ได้ในการครองชีวิตเฮา ระลึกรู้มันสิผิดศีลมันสิบ่ดีบ่งาม มันสิเป็นไปแนวทางบ่ดีจังซี้ สติมันก็ใช้ไปได้ในหลายอย่างจังซี้ล่ะจังว่าให้ฝึกไว้ฝึกสติไว้ นั่งสมาธิ เอิ้นชื่อมันซื่อๆชื่อว่านั่งสมาธิตัวสมาธิมันบ่ได้เป็นอาการนั่งบ่ได้เป็นอาการยืน คนมาเอิ้นว่าสมาธิสั้นสมาธิยาวนี่จักนั้นเขาเจ้าฮู้จักบ่จัก เฮาแค่นั่ง หางเอิ้นชื่อว่านั่งสมาธิ อันนี้ก็ฝึกไว้ต่อไปเฮาก็สิได้นั่งซุมื้อซุเว็นนั่นล่ะ มื้อนี้ก็ เข้าแถวใช้เวลาโดนแล้ว แยกย้ายกันออกไปเข้าห้องเบิ่งมื้อแรก เตรียมตัวเบิ่งตั้งตัวเบิ่งปรับตัวเบิ่ง เอาเตรียมเข้าห้องบัดเนี่ย